เศรษฐาศิระฉายา นักร้องนำวง The Impossible เริ่มเข้ามาเล่นหนังเต็มตัว ในหนังเรื่องแรกของเขาฝ้ายแกมแพร ปี 2518 ที่นาฏภูวนัยกับอรัญญานามวงแสดงนำทำให้เศรษฐากับอรัญญาได้เจอกัน โดยที่จริงแล้วทั้งสองได้เจอกันบ่อยๆ มาก่อนหน้านี้ ตั้งแต่วง The Impossible ที่มีเศรษฐาเป็นนักร้องนำได้ไปเป็นนักแสดงรับเชิญ ในหนังเรื่องโทน ที่เปียกอรัญญาเป็นนางเอก และอย่างที่รู้กันว่าเศรษฐาเป็นหลานชายของพระเอกเก่า สุรสิทธิ์สัตยวงศ์จึงทำให้เขาและอรัญญาสนิทสนมกันในเวลาอันรวดเร็ว ปี 2518 ความรักระหว่างเปียกอรัญญา กับรุจรณภพนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังเริ่มมีปัญหา จนทั้งสองต้องตัดสินใจแยกทางกันไป พออยู่ในสถานะโสด ยามว่างจากการแสดง เปียกอรัญญามักจะแวะเวียนไปฟังเพลงที่วง The Impossible ไปเล่นยามค่ำคืนบ่อยๆ ก่อนที่วงสตริงคอมโบชื่อดังวงนี้จะยุบวงไปเมื่อปี